สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเซียนหนวดในช่อง TDEDKICK.com วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบดาบิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เคเอ อคูเรยี่คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกซึ่งนัดนั้นนะครับ เคเอ อคูเรยี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบดาบิกผลคือ เคเอ อคูเรยี่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิกนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิกนะครับ อยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ซึ่งนัดนั้นนะครับ เบดาบิกบุกไปเยือนทางด้านวาลูเลยาวิก ผลคือเบดาบิกบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เคเอ อคูเรยี่นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง เคเอ อคูเรยี่นะครับ อยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ซึ่งนัดนั้นนะครับ เคเอ อคูเรยี่นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟมเลจวิก ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบดาบิกนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เคเอ อคูเรยี่นะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้เช่นกันครับผม จากสถิติการพบกันของทั้งสองทีม ในวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า เคเอ อคูเรยี่สามารถบุกมาชนะทางเบยาบิกไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับ และผลสกอร์จะออกมาที่เบดาบิก 0 เคเอ อคูเรยี่ 1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการบราซิล เซเรียอา ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเซาเปาโลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพัลไมรัส คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 6 โมงเช้าตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการบราซิลสเตทวัน ซึ่งนัดนั้นนะครับพัลไมรัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาเปาโล ผลคือพัลไมรัสเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลนะครับพวกเขาชนะ1เสมอ3และแพ้1เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลนะครับอยู่ที่รายการบราซิล เซเรียอานัดนั้นนะครับเซาเปาโลบุกไปเยือนทางด้านโบตาโฟโกผลคือเซาเปาโลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์1-0ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างพัลไมรัสนะครับพวกเขาชนะ4เสมอ1และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพัลไมรัสนะครับอยู่ที่รายการบราซิล เซเรียอาซึ่งนัดนั้นนะครับพัลไมรัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกกูเนเซ่ผลคือพัลไมรัสเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์4-2ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้เจ้ามิรันดา ลาฟินยา บูโนอันเวส เลนันโด และลูซิโนนาเวสครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลในวันนี้คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างพัลไมรัสนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ มาร์กอส ฮอซา เวเวอร์ตัน ดูดู ลูอันกาเซีย และเดเวอร์สันครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนพัลไมรัสในวันนี้คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าพัลไมรัสสามารถบุกไปชนะทางเซาเปาโลไปได้และเกมในคู่นี้ทางทีมเยือนอย่างพัลไมรัสจะเปิดเกมบุกใส่เจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลอย่างชัดเจนและผลสกอร์จะออกมาที่เซาเปาโล 1 พัลไมรัส 2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรผมเลือกไปที่คู่ระหว่างมัลโม่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเทลเลบอกคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานซึ่งนัดนั้นนะครับมัลโม่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเทลเลบอกผลคือมัลโม่เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์3-0ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับพวกเขาชนะ2เสมอ0และแพ้3เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานซึ่งนัดนั้นนะครับมัลโม่บุกไปเยือนทางด้านเดเกอร์ฟอสผลคือมัลโม่บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์0-2ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเทลเลบอกนะครับพวกเขาชนะ2เสมอ1และแพ้2เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเทลเลบอกนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรซึ่งนัดนั้นนะครับเทลเลบอกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเทนเบิร์กผลคือเทลเลบอกเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-2ครับผม เรามาดูในส่วนด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างมัลโม่นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ มาตินโอสัน โยอันดาลิน เซอร์เรนคิริส โอราทอยโวเนน และลาเซ่นิวเซนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างมัลโม่ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างเทรลเลบอร์กนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่สามารถหาข้อมูลนักเตะและระบบการเล่นได้ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่ามัลโม่สามารถเปิดบ้านชนะทางเทรลเลบอร์กไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างมัลโม่ที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทีมเยือนอย่างเทรลเลบอร์กอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่มัลโม่ 2 เทรลเลบอร์ก 0 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ TDEDKICK.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่ดูเพลินเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com